สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทดสอบกันเลยนะครับสำหรับ Litchi Waypoint นะครับที่รันบน iOS นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน beta นะฮะสำหรับ การ ทดสอบนั้นเนี่ยนะฮะต้องไป ลงชื่อนะครับ แจ้งไปยัง Litchi ให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเขาจะส่ง ตัว beta มาให้นะฮะโดยท่านก็เข้าไปโหลดผ่าน Test Flight Application นะฮะเอาละเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เราก็จะทำการกำหนด waypoint นะฮะเหมือนกับในกรณีของ Android นะก็กำหนดสักประมาณ3 waypoint นะฮะแล้วเรามาเทียบกันดู นะว่าการทำงานนั้น ลื่นไหลกว่าหรือไม่หรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเอาสัก3 waypoint แล้วกันนะก็มี point of interest สัก 2 จุด 3 จุดนะครับ เน้นอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของ altitude นั้นเนี่ยของแต่ละ waypoint ท่านต้องประมาณค่านะให้ ดีนะครับ เพราะว่าการบินด้วย Mavicmini 1 นั้นเนี่ยซึ่งไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยถ้าท่านกำหนดความสูงผิด แล้วก็ท่าน บินไปยัง จุด waypoint นะซึ่งมีความสูงมากกว่าที่ตั้งเนี่ยมันบินชนเลยนะฮะก็เกิดความเสียหายเลยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งตรงนี้นะฮะ เอาล่ะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวผมขอเซตตรงนี้นิดหนึ่ง พอ finish action แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้นันแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปรอแถวนั้นนะไม่ต้องทำอะไร โอเค เอาละ
Recording started.
ไปละ เดี๋ยวเราจะขับตามมาด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อให้สัญญาณ นะดี เท่าที่ดูนะฮะเวอร์ชันที่เป็น beta ที่รันบน iOS นั้นเนี่ย มีความเสถียรนะ มากกว่าเวอร์ชันที่รันบน Android นะฮะอันนี้นี่สำหรับผมนะฮะสำหรับท่านอื่นเนี่ยพบว่าเป็นอย่างไรนะฮะก็มา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เนี่ย smooth มากเลยนะครับ นี่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังไปไม่ถึงเลย เสร็จภารกิจแล้วไม่มี delay ไม่มี lag อะไรเลยนะถือว่าเยี่ยมเลย นะ เพราะฉะนั้นนะครับผลที่ออกมานะฮะจากการทดสอบนะบินเวอร์ชันที่เป็น beta เนี่ย นะฮะ Waypoint ที่รันบน iOS นะครับ ไม่ lag เลยนะไม่เหมือนใน Android นะฮะซึ่งพบบ่อยมากนะครับอาการแบบ lag กันนะครับแล้วก็ค้างอยู่นานอะไรเงี้ยจะเจอบ่อยนะอันนี้สำหรับผมนะสำหรับท่านอื่นที่ ใช้งานโหมด Waypoint นะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะก็คอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ